สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Doravenom TV นะครับ วันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ วันนี้ก็ผม มันจะดูแหลกๆนะครับ วันนี้นะผมก็จะมาลองงัดหัวในเกม Free Fire นะครับผม ซึ่งใครอยาก add ผมนะครับ เดี๋ยวตอนจะจบเดี๋ยวผมจะเข้าที่ล็อบบี้นะครับ โอ้ จะลองงัดหัว ดีเซอร์ดิเกิล อืมเอ้ย ไม่เฉาเอ้ย อีเขาไม่ยิงด้วยเอ้ย ไม่โดนหัวเลยท่านผู้ชม ทำไมมันดูแหลกๆเนี่ยโอ้มันแหลกท่านผู้ชม แหลกอ่ะโอ้ดูเน็ตดิท่านผู้ชมเน็ตอย่างไก่ เน็ตไม่ดีนะครับเน็ตไม่ดี โทษทีตะกี้หลุดปาก หน้าร้อยกว่า หน้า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  เห็นไหมเห็นเหมือนผมไหมเน็ตมันไกล เรียกอย่างก็คือเน็ตไม่ดีนะครับ พูดอีก เฮ้ยเนี่ยเปลี่ยนที่นั่งแล้วมันดีขึ้นละว่าแต่ท่านผู้ชมเห็น ice wall ไหมครับเอา ice wall ไว้ไหนอะเอา ice wall จากไหนอะท่านผู้ชมไม่รู้เลย ลองขึ้นไปดักยิงคนเอ้ยเจอคนนี่จุกเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะท่านอ๋อ ice wall อ๋อที่ผมได้เสื้อมานี่ผมเพิ่งเล่นนะผมเพิ่งเล่นผมไปเช่าชุดมา skin ปืนก็เช่าพอดี เฮ้ยไอโบไหมอยากได้นี่แน่นี่แน่แขนเออทำไมไม่ยิงหัวนี่ผมเล่นในโทรศัพท์ก็จะไม่ค่อยคล่องนะครับยิงหัวก็จะไม่ค่อยโดนยิงไม่ติดฮึบเฮ้ยสเต็ปสเต็ป อา ยู โอ จุก เฮ้ย ตะกี้โดนตัวหรือเข้าหัวท่านผู้ชม ผมว่าเข้าหัวนะ <laughs> เอาล่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพอคิวได้สิบเมื่อไหร่ผมก็จะปิดคลิปแล้วนะ ไม่อยากลงคลิปเยอะพอดีอ่ะฮะ แล้วผมก็ไม่อยากพูดมากด้วย เดี๋ยวเจ็บคอ เออ เออเจอ เดี๋ยวนะ ตะกี้ มันคือ เอ๊ะ ไม่เข้าหัวเลยท่านผู้ชม โอ้ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย เออ เฮ้ย เฮ้ย โดนหัวหนึ่งเม็ด เฮ้ย โดนตัว ไม่โดนหัว โดนแต่ตัว เขาจะจุกมาทางนี้เห็น มาดิ <laughs> โดนยิง พอดีผมใช้ skin skin อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เพิ่งเล่นอ่ะ ล้อเล่นล้อเล่น เล่นมาจนเวลสามเอ็ดแล้วครับ พอดีหัดเล่นจนเวลมันขึ้นนะครับ เวลมันขึ้นโคตรไวเลย เนี่ยจนผมได้ skin น่ะ ผมเล่นตั้งแต่ผมได้ skin น่ะเนี่ย ผมโหลดมาปุ๊บก็อยู่ดีๆได้ skin นะเนี่ย ไม่รู้ว่า skin แจกฟรีหรือเปล่านะครับ จำได้ว่าเขามีให้ ซองอะไรนะ ซองที่ ซองเท้าเอ้ย โดนหัว ท่านผู้ชม เฮ้ย โดนหัวสองเมตร ท่านผู้ชมเห็นผมเหมือนผมใช่ไหม เฮ้ย ทำไมตัวผมดูแหลกๆนะครับ โดนหัว เอ้ย โอ้ย แหลก แหลก โอ้ย โทรศัพท์พังแล้วเนี่ย แหลกขนาดนี้ โอ้โห ดูเน็ตข้างบนสิครับ สามร้อย โอ้ ไม่ได้ เยอะยิ่งเยอะ นี่เนี่ย ดัก ดัก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว วิ่งมาไม่ต้อง ไม่ต้องโดนยิงก็ได้ เฮ้ย โดนยิง นี่แน่ ไม่โดนหรอก เราจุกขั้นเทพ ย่อ ฮ่อ เโดนยิง เอาละครับท่านผู้ชมก็สำหรับแหลกเกมมิ่งนะครับ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีสวีดสวัสดีครับ ก็คลิปมันจะช้าหน่อยนะครับวู้ฮู้